สาม สอง action
อุ้ยนะ
ไกลไปเมื่อกี้
Action
เราก็แก้มันไม่ได้แล้วดิ
ขออีกรอบได้ไหมคะ
พิงกี้มาปางพวกเราไปเรียนกันเถอะเปิดเทอมมาแรกเราไม่อยากสายอ่ะ
โอ้ยตุ๊กตาแกจะกลัวอะไร ฉันกับพิงกี้อ่ะแก้มาตั้งแต่ม สี่ จนตอนนี้ม ห้า แล้ว ดูดิ ก็ไม่เห็นว่าจะทำอะไรพวกเราได้เลย
มะปรางมันเพิ่ง
ตุ๊กตา
สามสอง action ก่อน action ก่อน Action.
พิมพ์เรียนเก่ง ไม่ใช่เหรอ ก็ลองเดาดูสิ พิมพ์เรียนเก่ง พิมพ์ก็ลองเดาดูสิคะ